สวัสดีค่ะกลับมาพบกับการพยากรณ์อากาศสำหรับภาคใต้ฝั่งตะวันออกค่ะพบกันวันนี้นะพี่น้องนะในวันศุกร์ที่ 28 พฤศจิกายน 2568 ค่ะ พี่น้องคะช่วงนี้นะคะลักษณะอากาศบ้านเราจะเป็นแบบฤกันแล้วนะคะพี่น้องไปติดตามชมกันค่ะ เราไปเริ่มที่แผนที่การประจำวันค่ะวันนี้นะบริเวณความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นค่ะก็ยังคงแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยของเรานะคะแล้วที่พี่น้องเห็นเป็นสีแดงๆนี่ค่ะพี่น้องคะก็เป็นพายุนะแต่พี่น้องฟังดีๆนะคะพายุตัวนี้ค่ะเป็นพายุไซโคลนนะคะที่อยู่ในบริเวณของศรีลังกาค่ะเป็นพายุซินยานะคะตัวนี้ก็ไม่มีผลกระทบต่อบ้านเรานะคะในส่วนของตัวนี้พี่น้องคะเป็นพายุไต้ฝุ่นนะที่ชื่อว่าโกโตะค่ะตอนนี้ก็อยู่ในบริเวณทางด้านหน้าของประเทศเวียดนามค่ะตัวนี้ก็ยังไม่มีผลกระทบโดยตรงกับประเทศไทยของเรานะคะในส่วนของตัวนี้พี่น้องคะเป็นย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมอยู่ในบริเวณของเกาะสุมาตราค่ะอยู่บริเวณนี้นะ ไอ้ย่อมตัวนี้พี่น้องคะมีผลต่อบ้านเรานิดๆนะคะเพราะว่าจะทำให้มีฝนตกอยู่บ้างในพื้นที่นะคะเข้ามาเป็นช่วงๆค่ะพี่น้องคะไม่ได้เป็นฝนหนักแต่อย่างใดค่ะ ไปเลยกันที่ภาพถ่ายดาวเทียมกันบ้างค่ะวันนี้นะคะมีเมฆมาค่ะในบริเวณของทางตอนล่างๆค่ะทางของทางทะเลอันดามันค่ะและก็ทะเลอ่าวไทยนะคะไอเป็นตัวย่อมที่อยู่ในบริเวณของเกาะสุมาตราที่ว่าเห็นในแผนที่อากาศเล็กเดียวค่ะพี่น้องค่ะ ไปแรงที่ผลการตรวจเรดาร์ชุมพรค่ะวันนี้นะคะใต้ตอนบนก็ยังไม่พบกลุ่มฝนในพื้นที่ที่นะ ในส่วนของใต้ตอนล่างค่ะเรดาร์หาดใหญ่วันนี้มีการตรวจพบกลุ่มฝนกำลังอ่อนถึงปานกลางและมีฝนฟ้าคะนองอยู่มั่งนะพี่น้องนะตั้งแต่อยู่ในพื้นที่ของนู้นละค่ะ จังหวัดปัตตานีค่ะจังหวัดยะลานะคะแล้วก็กลุ่มฝนพวกนี้ค่ะมีแนวโน้มนะคะเคลื่อนตัวมาเรื่อยๆนะคะลมวันนี้เป็นลมตะวันออกค่ะหรือว่าเป็นลมเหนือนะคะมันก็เลยทำให้ฝนค่ะ เคลื่อนตัวลงมาทางใต้มั่งแล้วก็ไปทางทิศตะวันตกอยู่มั่งค่ะพี่น้องคะ ทีนี้ก็ไป รายงานอุณหภูมิกันมั่งค่ะอุณหภูมิสูงสุดแหลกว่านะคะเราวัดได้อยู่ที่ 31.2 องศาเซลเซียสค่ะที่อำเภอฉวางจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ ในส่วนของอุณหภูมิต่ำสุดเช้านี้นะคะเราวัดได้อยู่ที่ 15.2 องศาเซลเซียสค่ะที่อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีค่ะ ไปเลขกันที่ปริมาณฝนเรียกว่าค่ะฝนนี้เป็นฝนสถานีนะตรวจวัดตั้งแต่ที่7วันเช้าเรียกว่าจนถึง7วันเช้าวันนี้ค่ะ เรียกว่าค่ะในพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกของเรานะคะมีฝนตกมาที่สุดนะพี่น้องนะอยู่ที่อำเภอเมืองนะคะจังหวัดยะลาค่ะวัดฝนก็อยู่ที่ 8.9 มิลลิเมตรค่ะเป็นฝนที่ตกมาที่สุดในพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกของเรานะคะ พี่น้องคะทีนี้ก็เป็นรายการพยากรณ์อากาศสำหรับวันนี้ค่ะในช่วงนี้นะคะมรสุมค่ะมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่มีกำลังปานกลางค่ะก็ยังพัดปกคลุมในทะเลอ่าวไทยค่ะภาคใต้และทะเลอันดามันค่ะก็เลยค่ะทำให้ช่วงนี้นะบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกของเราค่ะก็ยังมีฝนหรือฝนฟ้าคะนองได้ในบางพื้นที่ค่ะแล้วก็ส่วนมากนะฝนจะอยู่ทางตอนล่างของภาคนะคะ ในส่วนทางตอนบนของภาคค่ะในช่วงนี้จะมีอากาศเย็นในตอนเช้าด้วยค่ะ ที่นี่ไปเลยในรายจังหวัดค่ะพี่น้องคะเริ่มกันที่พี่น้องจังหวัดเพชรบุรีค่ะลงมาจนถึงจังหวัดชุมพรค่ะวันนี้เป็นสีฟ้าฟ้าเทาๆนะคือมีฝนหน่อยว่า 10% ของพื้นที่ค่ะแล้วมีสัญลักษณ์อันนี้พี่น้องคะที่เป็นรูปการ์ตูนตอนเด็กๆผู้หญิงเนี่ยค่ะหมายถึงว่าในพื้นที่นั้นๆค่ะจะมีอากาศเย็นในตอนเช้านะคะในช่วงน้องพี่น้องตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีลงมาไปจนถึงจังหวัดนราธิวาสก็มีฝนนะคะวันนี้สุราษฎร์ฝนอยู่ที่10%ของพื้นที่ค่ะนครศรีธรรมราชนะคะคอนก็อยู่ที่ 20%ของพื้นที่พัทลุงสงขลาวันนี้เป็นสีเหลืองนะ อยู่ที่ 30% ของพื้นที่ค่ะในส่วนของพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะปัตตานียะลานราธิวาสวันนี้ ฝนอยู่ที่ 40% ของพื้นที่ค่ะ ทีนี้ก็ไปเลยกันคาดหมายอุณหภูมิกันค่ะอุณหภูมิต่ำสุดนะคะวันนี้เราคาดหมายไว้อยู่ที่ 17-26 องศาเซลเซียสค่ะ ในส่วนของอุณหภูมิสูงสุดค่ะวันนี้เราคาดหมายไว้อยู่ที่ 29-31 องศาเซลเซียสค่ะ ไปตอนที่พี่น้องชาวเรือชาวประมงกันต่อค่ะพี่น้องคะวันนี้นะทางอ่าวไทยตอนบนและก็อ่าวไทยตอนล่างค่ะเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือนะที่พัดปกคลุมในพื้นที่อ่าวไทยบ้านเราค่ะ ความเร็วก็อยู่ที่ 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะทำให้คลื่นนะวันนี้ค่ะคลื่นสูงแค่ประมาณ2เมตรนะ แต่ว่าถ้ามีฝนฟ้าคะนองพี่น้องคะคลื่นสูงมากกว่า2เมตรได้นะคะเพราะฉะนั้นพี่น้องก็ใช้ความระมัดระวังในการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วยนะคะ ไปที่การคาดหมายสภาวะอากาศ7วันข้างหน้านี่ค่ะเราไปเริ่มกันที่พี่น้องภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนบนก่อนนะคะพี่น้องคะคือพี่น้องที่อยู่ในบริเวณของจังหวัดเพชรบุรี ลงมาจนถึงจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะสัปดาห์นี้ทั้งสัปดาห์หน้าตั้งแต่วันที่28ไปจนถึงวันที่4นะคะ ฝนก็จะลดลงแล้วนะพี่น้องนะอยู่ที่ 20% ของพื้นที่ค่ะ ไปฟังกันที่พี่น้องภาคใต้ฟังตอนตอนล่างกันนิดค่ะพี่น้องคะช่วงนี้นะฟังข่าวกันดีๆนะพี่น้องที่อยู่ในบริเวณของจังหวัดนครศรีธรรมราชลงไปจนถึงจังหวัดนราธิวาสค่ะ ในพื้นที่ก็ยังมีฝนอยู่มากนะยี่ดิดอุยๆนะคือตลอดทั้งสัปดาห์นี้28ไปจนถึงวันที่4ค่ะฝนจะอยู่ที่ 30% ของพื้นที่ค่ะ โอเคพี่น้องคะเหมือนเดิมนะยังกันทุกที่ค่ะแต่ว่าก็เข้าใจพี่น้องนะในช่วงนี้ก็ ให้พี่น้องติดตามข่าวพยากรณ์อากาศอย่างต่อเนื่องค่ะแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านด้วยนะคะที่ ประสบอุทกภัยค่ะพี่น้องคะวันนี้ก็ลาไปก่อนนะกลับมาพบกันใหม่ตอนเช้าแล้วนะวันนี้สวัสดีค่ะ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน